สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในทางช่องของเจ๊ตาเนาะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามากดติดตามทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนา จะมีสี่เซียนดังเด้อค่ะ ช.เชษฐ์ชัย อ.น้อยนำโชค ตาบรรทัด ช.ชัยชาญค่ะ เอา เอฟซีมีอันเซียนใดอยู่ในใจ เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ติดตาม ช.เชษฐ์ชัย เพิ่นเข้าไป เป็นจังใดกันแน่พี่น้อง เป็นจังใด เอฟซีของ ช.เชษฐ์ชัย หมานบ่ค่ะ หมานบ่ ได้บ่ โชคดีนำเพิ่นบ่ เข้าไปเต็มๆ 70 เต็มตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเนาะ เอาเจ๊ตาให้เบิ่งอันนี้พี่น้อง หลุดไปบ่เป็นหยัง ทีหนึ่ง มาตามต่อค่ะ ช.เชษฐ์ชัย 701 701 แล้วก็ 01 เนาะ 70 07 701 แล้วก็ 07 70 ตัวเน้นตัวเจาะของ ช.เชษฐ์ชัย หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ ไผได้ไผโชคดีก็ดีใจนำเนาะค่ะ เฮามาไปใหม่ตามต่อ แนวทางใหม่เพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะ ให้มาแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษฐ์ชัยหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ ที่เพิ่นให้แนวทางมา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาตามใหม่ไปต่อค่ะ วิ่งรูดของ ช.เชษฐ์ชัย 7 กับ 9 สองตัวในสี่หางค่ะ 71 91 72 92 สามตัวสามหาง 791 792 779 เบิ้ลก็จะมี 77 กับ 99 ค่ะ สายวิ่งสายรูดค่ะพี่น้อง เป็นจังใด ชอบบ่ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ แนวทางของ ช.เชษฐ์ชัย ลาวพัฒนา วันที่ 5 ค่ะ เป็นวันศุกร์ เป็นวันศุกร์พอดี ไปลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งค่ะ กับ ช.เชษฐ์ชัยเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะตามต่อกับ ช.เชษฐ์ชัย หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ แคปหน้าจอตามต่อไปเป็นของใคร ต่อไปค่ะ ต่อไป อ.น้อยนำโชคนี่หลุดไปเด้อค่ะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทน อ.น้อยนำโชคเนาะค่ะ แนวทางเพิ่นบ่เข้าวันที่ 3 ลาวพัฒนาออก 701 07 ล่าง หลุดไปค่ะ อ.น้อยนำโชค กราบขอโทษขออภัยเอฟซีแทนเพิ่นเนาะค่ะ หลุดสองงวดแล้วเด้อค่ะ ชัดเจน เจ๊ตาให้เบิ่งสองงวดเนาะค่ะ ให้เบิ่งสองงวด หลุดแล้วหลุดเลยเนาะค่ะ กราบขออภัยเอฟซี เจ๊ตาให้กำลังใจเด้อค่ะ อ.น้อยนำโชค มาไปใหม่ไปต่อ หลุดแล้วหลุดไปใหม่มาเนาะค่ะ วันที่ 5 เพิ่นให้มาแล้ว เฮามาตามกันใหม่ ลาวพัฒนา อ.น้อยนำโชค วิ่งบนค่ะ วิ่งบน 9 สองตัวสองหาง 93 92 ค่ะ สามตัวหนึ่งหางคือเก่า 293 วิ่งล่าง 6 สองหางค่ะ ล่าง 63 62 ล่างเป็นล่าง บนเป็นบนเนาะค่ะ ของ อ.น้อยนำโชค ง่ายๆ หน่อยๆ เน้นๆ แข็งๆ เอา มีไผตาม อ.น้อยนำโชค จับตามองค่ะ วันที่ 5 เฮาก็ไปต่อใหม่ เป็นวันศุกร์เนาะ เป็นวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่ง แคปหน้าจอค่ะ ใครจะตามต่อของ อ.น้อยนำโชค แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อ ตาบรรทัด เป็นจั่งใดตาบรรทัด บ่ได้เดินเลยพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยแทนตาบรรทัดเนาะค่ะ 701 07 ลาวพัฒนาออกไป ของเพิ่นก็หลุดไปเนาะ กราบขออภัยเอฟซีแทนเพิ่นเนาะค่ะ วันที่ 1 เพิ่นเข้าไปวิ่งรูดเนาะ สองงวดค่ะ เจ๊ตาให้เบิ่ง มาไปต่อตามใหม่ค่ะ เจ๊ตาให้กำลังใจทุกคนเนาะ ไปต่อตามใหม่วันที่ 5 ของตาบรรทัด กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เอามาตามใหม่ไปต่อค่ะ วิ่งรูดของตาบรรทัด 4 กับ 9 ค่ะ 4 กับ 9 สองตัวหกหาง 49 84 47 95 94 93 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 44 กับ 99 สามตัวสามหางค่ะ 495 947 449 วิ่งรูดท่อกันเด้อค่ะ 4 กับ 9 สองตัวนี่เพิ่นเน้นสามหางค่ะ ตาบรรทัด 49 95 47 49 95 กับ 47 ค่ะ สามตัวหางเดียว 947 วันที่ 5 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ลาวพัฒนา แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับตาบรรทัดเนาะ ไผจะไปต่อเตรียมแคปหน้าจอค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย มาไปต่อค่ะ เป็นของ ช.ชัยชาญค่ะ แนวทางของ ช.ชัยชาญ ของเพิ่นก็หลุดไปเด้อค่ะ ช.ชัยชาญ หลุดไปเนาะ ลาวออก บนสามตัว บนสามตัว 701 ล่าง 07 วันที่ 3 ช.ชัยชาญหลุดไปค่ะพี่น้อง หลุดไป หลุดไปสองงวดแล้วค่ะ หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนเจ๊ตาให้เบิ่ง เลขหลุดไปก็แนวทางหลุดก็คือหลุด เฮาก็มาไปใหม่ พิจารณาใหม่ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็ขอบคุณเอฟซีทุกท่านค่ะ ยังเข้ามาเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตาอยู่เนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ช.ชัยชาญ วันที่ 5 ค่ะ วันที่ 5 จับตามองเตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูด สายวิ่งสายรูดก็พิจารณาเอา ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ ช.ชัยชาญค่ะ วิ่งรูดของเพิ่น 8 กับ 3 ค่ะ 8 กับ 3 สองตัวนี่สี่หาง 83 82 36 35 สามตัวสามหางค่ะ 835 382 228 ค่ะ เบิ้ล 88 33 วิ่งรูดของเพิ่นเด่นตัวเดียวเด้อค่ะ เด่นตัวเดียวคือ 8 รองที่ 3 เน้นสองหางค่ะ 83 แล้วก็ 35 สามตัวนี่หนึ่งหางเนาะค่ะ เพิ่นเน้นให้มา 835 เอาจับตามองแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ ช.ชัยชาญ วันที่ 5 เนาะค่ะ เป็นวันศุกร์ค่ะพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง ไผจะไปต่อก็แคปหน้าจอพิจารณาเอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทาง เฮาก็พิจารณาเอา คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ โชคดี 2 ทุ่มครึ่ง กับลาวพัฒนาวันที่ 5 ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเนาะ สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอเด้อพี่น้อง สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอ ให้แข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ